กองทัพรัสเซียได้ส่งเครื่องยิงขีปนาวุธข้ามทวีปแบบเคลื่อนที่ได้รุ่นยาสไปประจำการในเส้นทางลาดตระเวนในไซบีเรีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมเพื่อทดสอบขีดความสามารถของยุทโธปกรณ์นิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อทำสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบ รัสเซียได้จำลองสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบด้วยขีปนาวุธข้ามทวีปยาเพื่อเตือนนาโต ปูตินขู่โจมตียุโรปขนนิวเคลียร์ซ้อมในไซบีเรีย ผู้นำเบลารุสกร้าวได้รับโอเรสนิกแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับภายใต้การเจรจากันอย่างเข้มข้นระหว่างทีมงานของทรัมป์กับเซเลนสกี้ในเงื่อนไขของการยุติสงครามนี่นะครับดูเหมือนว่าเซเลนสกี้จะยอมทุกอย่างยอมทุกเรื่องท่านผู้ชมครับทั้งเรื่องการจัดการเลือกตั้งนะครับการยกเลิกความตั้งใจในการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้นี่แหละครับภายใต้การรับประกันจากอเมริกาและชาตินาโต้เหมือนกับมาตรการมาตรา 5 นะครับเพื่อทำตามความต้องการหรือว่าทำตามเงื่อนไขของปูตินเพื่อให้กลายเป็นข้ออ้างน้อยที่สุดสำหรับปูตินซึ่งมันกำลังเกิดขึ้น แต่ดูเหมือนว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่ดูเหมือนว่าเซเลนสกี้นะครับยูเครนก็ไม่ยอมเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของดินแดนเพราะถือว่าเป็นเส้นแดงสำคัญนะครับนั่นก็คือการยกดอนบาสให้กับรัสเซียเลยครับซึ่งผู้นำชาติยุโรปส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยโดยเฉพาะอังกฤษฝรั่งเศสและเยอรมันนี่แหละครับมันกลายเป็นเหตุผลสำคัญข้ออ้างของปูตินที่เคลื่อนไหวข่มขู่ยุโรปโดยตรงโดยเขามองนะครับว่ามองว่ายุโรปนี่แหละครับเป็นตัวขัดขวางสันติภาพตามแนวความคิดของเขาพูดง่ายๆก็คือยุโรปนี่แหละครับยังหนุนหลังยูเครนมันทำให้การกดดัน ที่เกิดขึ้นจากทรัมป์นี่แหละครับจากทีมงานของทรัมป์นี่แหละครับมันไม่เป็นไปตามความต้องการของปูตินมันไม่ได้ผลจนปูตินนี่แหละครับต้องงัดไม้เด็ดมาข่มขู่ชาติยุโรปอีกครั้งท่านผู้ชมครับล่าสุดมันมีรายงานนะครับว่ารัสเซียได้จำลองสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งภายใต้ขีปนาวุธข้ามทวีปยานะครับเพื่อเตือนชาตินาโต้ขู่นาโต้ตรงๆนี่แหละครับท่านผู้ชมครับหน่วยขีปนาวุธของรัสเซียจำลองสงครามอิเล็กทรอนิกส์สงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบโดยกองพันขีปนาวุธข้ามทวีปยานี่แหละครับฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นในพื้นที่ไซบีเรียกองทัพรัสเซียได้ส่งเครื่องบิน เครื่องยิงขีปนาวุธข้ามทวีปแบบเคลื่อนที่ได้รุ่นยาไปประจำการในเส้นทางลาดตระเวนไซบีเรียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมเพื่อทดสอบขีดความสามารถทางยุทโธปกรณ์นิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อทำสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบนั่นหมายความว่าปูติน ลากอาวุธนิวเคลียร์มาข่มขู่ชาติยุโรปอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับกระทรวงกลาโหมรัสเซียแถลงว่าลูกเรือระบบขีปนาวุธเคลื่อนที่ภาคพื้นดินยาได้ถูกส่งไปปฏิบัติการลาดตระเวนในไซบีเรียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมตามกำหนดการอุปกรณ์ขนาดใหญ่ได้ออกจากสถานที่ที่กำหนดและเริ่มเคลื่อนที่รวมถึงในเวลากลางคืนลูกเรือปฏิบัติภารกิจหลายสิบอย่างในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเรียบร้อยในระหว่างการฝึกภาคสนามท่านผู้ชมครับแม้ว่าการทดสอบอาวุธส่วนใหญ่ของปูตินนี่แหละครับมันจะล้มเหลวเป็นส่วนใหญ่รวมถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่ปล่อยขีปนาวุธขึ้นไปแล้วมันระเบิดกลางอากาศกลายเป็นลูกเห็บขนาดใหญ่ของการทดสอบล่าสุดเมื่อเดือนที่ผ่านมานอกจากนี้มันยังมีรายงานความเคลื่อนไหวที่แสดงถึงการข่มขู่ยุโรปไม่หยุดเหมือนกันนั่นก็คือการเคลื่อนย้ายขีปนาวุธโอเลสนิกเข้าไปในเบลารุสครับท่านผู้ชมครับ สำนักข่าวเบลต้าของเบลารุสรายงานเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม 18 ธันวาคมอเล็กซานเดอร์ ลูคาเซนโกผู้นำเบลารุสนี่แหละครับประกาศความสำเร็จเขาระบุนะครับว่าโอเรสนิกของรัสเซียได้เริ่มปฏิบัติการรบในประเทศของเราแล้วโดยเขาระบุนะครับว่าตำแหน่งแรกๆได้รับการติดตั้งระบบขีปนาวุธโอเลสนิกแล้วและเราได้รับระบบนี้เมื่อวานนี้และขณะนี้กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ท่านผู้ชมครับจากข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะนี่แหละครับระบบโอเลสนิกนั้นมีความเร็วสูงถึง 12,300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่า 3.42 กิโลเมตรต่อวินาทีคิดดูแล้วกันท่านผู้ชมกระพริบตาเดียวมันวิ่งไวบินไกลได้เกือบ4กิโลเมตรมันสามารถโจมตีเมืองใหญ่ๆในประเทศเพื่อนบ้านด้วยความเร็วที่น่าตกใจตามรายงานของสื่อเทเลกราฟยูเครนระบุนะครับว่าถ้าเผื่อมันจะไปโจมตีเมืองหลวงของลิทัวเนียนี่แหละครับมันอาจจะใช้เวลาเพียง1นาที4วินาทีเท่านั้นเองเรียกได้ว่า ถ้าเผื่อมันมีการใช้งานจริงนี่แหละครับเมื่อสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นขีปนาวุธมันก็เดินทางมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานนะครับว่ารัสเซียอาจจะจัดหาขีปนาวุธรุ่นโอเลสนิกรวมถึงขีปนาวุธคาลิบนี่แหละครับให้กับเวเนซุเอลาด้วยหลังจากที่กรุงการากัสเนี่ยนะครับร้องขอความช่วยเหลือทางทหารจากมอสโกปักกิ่งรวมถึงเตหะรานท่ามกลางกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นของรัสเซียของอเมริกานะครับที่เพิ่มมากขึ้นของอเมริกาในทะเลแคริบเบียนนะครับท่ามกลางการประกาศเตือนจากปูตินล่าสุดนะครับว่าเวเนซุเอลานั้นเป็นหุ้นส่วนสำคัญของรัสเซียการกระทำใดๆของอเมริกาต่อเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับมันจะทำให้ความสัมพันธ์ลดลงแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าปูตินตอนนี้มาถือหางเวเนซุเอลานะครับกดดันอเมริกาในพื้นที่หลังบ้านอเมริกาเข้าให้แล้ว มันก็เลยกลายเป็นเหตุผลสำคัญหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่อเมริกาดูเหมือนชักเข้าชักออกเหมือนกันท่านผู้ชมครับทรัมป์ตอนนี้ดูเหมือนตัดสินใจลำบากเหมือนกันในช่วงหลังๆนี่แหละครับรัสเซียดูมีความเคลื่อนไหวหนุนหลังทางฝั่งของเวเนซุเอลามากขึ้นหลักใหญ่ใจความก็คือปูตินนี่แหละครับต้องการกดดันอเมริกาเหมือนกันเพราะว่าเวเนซุเอลามันก็อยู่ในพื้นแผ่นดินอเมริกาซึ่งดูเหมือนนี่แหละครับอเมริกาต้องการแสดงอิทธิพลในพื้นที่แถวเวเนซุเอลาอเมริกาใต้เพราะฉะนั้นการมาของรัสเซียครั้งนี้ปูตินในครั้งนี้ในการแสดงความเห็นในความร่วมมือในการปกป้องเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับมันแสดงเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าปูตินกำลังใช้หลังบ้านอเมริกาที่เวเนซุเอลาเนี่ยแหละครับกดดันทรัมป์เหมือนกันโดยเฉพาะการประกาศความช่วยเหลือเรื่องการให้อาวุธนี่แหละครับเพราะว่าไม่มีใครรู้เหมือนกันว่าเครื่องบิน Il-76 ที่บินไปส่งอุปกรณ์ที่เวเนซุเอลาเนี่ยแหละครับมันเอาอะไรไปบ้างเพราะว่าเขาก็คงไม่บอกอเมริกาแต่ดูเหมือนการแสดงความชัดเจนของปูตินในการหนุนเวเนซุเอลาเนี่ยแหละครับมันทำให้การตัดสินใจของทรัมป์ลำบากเหมือนกันที่จะโจมตีเวเนซุเอลาเพราะฉะนั้นสถานการณ์ปัจจุบันมันก็เลยทำให้ทรัมป์นี่แหละครับตัดสินใจกดดันในเรื่องของกองเรือน้ำมันของเวเนซุเอลามากขึ้นโดยการขัดขวางการขนส่งการเคลื่อนย้ายน้ำมันการส่งออกน้ำมันของเวเนซุเอลานี่แหละครับแต่ไม่ได้ไปทำลายโจมตีเหมือนทางฝั่งยูเครนทำหลักๆก็คือการสกัดกั้นไม่ให้เรือต่างๆเหล่านี้ขนน้ำมันได้สะดวกนั่นเองท่ามกลางเวเนซุเอลาก็ตอบโต้เหมือนกันการมาของเรือดำน้ำการมาของเรือขนถ่ายน้ำมันมันก็เลยต้องออกมาพร้อมกับเรือคุ้มกันของทางฝั่งเวเนซุเอลาดูเหมือน สถานการณ์ในเวเนซุเอลามันอาจจะยืดเยื้อออกไปท่านผู้ชมเพราะว่าทรัมป์นั้นก็ตัดสินใจยากเหมือนกันเพราะว่าไม่ต้องการที่จะทำสงครามถ้าเผื่อปูตินขู่มาลักษณะแบบนี้ ท่านผู้ชมครับความเคลื่อนไหวของปูตินในการลากอาวุธนิวเคลียร์ออกมาซ้อมรบอีกครั้งรวมถึงการที่ประจำการโอเรสดิกในเบลารุสนี่แหละครับดูเหมือนมันเป็นภัยคุกคามชัดเจนต่อชาติยุโรปนะครับหลังจากที่ยุโรปหนุนหลังเซเลนสกี้เต็มตัวสถานการณ์ดูเหมือนมันลุกลามบานปลายมากขึ้นดูเหมือนมันแสดงความที่ปูตินต้องการจะคุกคามยุโรปมากขึ้นท่านผู้ชมครับมันมีรายงานนะครับว่าผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงของเยอรมันเตือนว่าอาจมีทหารรัสเซียมากถึง 360,000 นายประจำการอยู่ที่เบลารุสท่านผู้ชมครับการที่มีทหารเป็นแสนๆนายมาประจำการที่เบลารุสนี่เลยครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆท่านผู้ชมเพราะว่าในพื้นที่แถบนี้ถ้าเผื่อรัสเซียเอาจริงเอาจังขึ้นมาเคลื่อนทหารขึ้นมานี่เลยครับทหารกว่า 300,000 นายนี่เลยครับมันจะรับมือยังไงไหวยุโรปจะรับมือยังไงไหวซึ่งดูเหมือนมันกลายเป็นความท้าทายของชาติยุโรปซึ่งตอนนี้ก็ตื่นตัวในการที่สร้างระบบป้องกัน รวมถึงการระดมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเข้ามาในพื้นที่ชายแดนนี่แหละครับตอนนี้ไม่ต้องคิดแล้วล่ะครับว่ารัสเซียจะบุกยุโรปหรือไม่อยู่ที่ว่ารัสเซียจะบุกยุโรปเมื่อไหร่มากกว่าเพราะว่าการที่มีกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นการเคลื่อนกำลังทหารการเคลื่อนอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆอย่างเช่นโอเลนิกเข้ามาเนี่ยนะครับรวมถึงการฝึกซ้อมการใช้อาวุธนิวเคลียร์ครั้งล่าสุดนี่แหละครับสัญญาณมันชัดเจนท่านผู้ชมครับมันคุกคามยุโรปแน่นอน มันเลยเป็นการตอกย้ำภัยคุกคามที่ชัดเจนมากขึ้นของรัสเซียต่อยุโรปที่หลายชาติก็ยกระดับการป้องกันเพราะว่าการที่รัสเซียแสดงกิจกรรมทางทหารเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้เนี่ยครับแม้ว่าตัวของปูตินเองเขาจะออกมาปฏิเสธเสียงแข็งนะครับว่าไม่มีเจตนาคุกคามยุโรปชาติใดๆเลยก็ตามแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับยูเครนนี่แหละครับมันทำให้หลายชาติในยุโรปนี่แหละครับไม่ไว้ใจปูตินอีกแล้วเพราะว่ายูเครนก็อยู่ในลักษณะเดียวกันปูตินเคยประกาศนะครับว่าการซ้อมรบข้างๆยูเครนนั้นเป็นการซ้อมรบเฉยๆแต่สุดท้ายปูตินก็หันปลายกระบอกปืนหันหน้ารถถังยานเกราะเข้าสู่ยูเครนและดูเหมือนเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เบลารุสนี่แหละครับมันก็อาจจะซ้ำรอยสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับยูเครนที่ปากว่าจะไม่ลุกลานแต่สุดท้ายก็บุกอยู่ดี
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ